สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตผักให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสลัดแก้วนะคะ ไม่รู้จะห่อหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอากาศไม่หนาวแล้วนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกรีนคอสที่ปลูกประจำนะคะ ใบเขาก็จะไม่ไหม้หน่อยนะคะ เพราะว่าแดดแรงเราปลูกแบบไม่มีโรงเรือนนะคะ นี่ค่ะ ถ้า เอ่อ เขาร้อนมากๆนะคะ ใบจะขอบใบจะไหม้นะคะ แล้วก็จะเฉานะคะ ตอนกลางวัน แต่ว่าตกเย็นเขาก็จะฟื้นตัวเหมือนเดิมค่ะ อันนี้จะเป็นล็อตหลังบ้านนะคะ จะมีโซนหน้าบ้านกับหลังบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะโต โตแล้วนะคะ เริ่มโตแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นล็อตที่ปลูกทีหลังอีกทีนึงนะคะ ต้นจะยังเล็กอยู่ นะคะ เอ่อ สีนี้นะคะ เพิ่งปลูกครั้งแรกนะคะ ลองดูว่าเขาจะโตไหมนะคะ นี่ยังเป็นเล็กๆอยู่เลยนะคะ อีก อีกล็อตหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เพาะใหม่เมื่อคืนนะคะ ยังเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะคะ เมล็ดอยู่เลยยังไม่งอกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเก็บขายได้แล้วจะแจ้งเพื่อนๆพี่ๆอีกทีนะคะ